สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการจะฝากเงินที่ตู้รับฝากเงินอัตโนมัตินะครับ จะต้องใช้บัตร เอ ที เอ็ม หรือว่าบัตรเครดิต เพื่อยืนยันตัวตนก่อนการฝากเงินทุกครั้งนะครับผม เดี๋ยวมาดูรายละเอียดตรงนี้กันนะครับว่าธนาคารไหนบ้างนะครับที่จะต้องดำเนินการแบบนี้นะครับผมไปรับชมกันเลยนะครับ ไม่อยากพลาดคลิปสำคัญคลิปใหม่ๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์ช่อง STEEL Play Channel เอาไว้นะครับ ขอบคุณครับ ฟังไม่ผิดนะครับผมตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่คุ้นเคยกับการฝากเงินสดผ่านทางตู้รับเงินอัตโนมัตินะครับหรือว่าตู้ ซี ดี เอ็ม นั่นเองนะครับผมปกติเราก็จะนำเงินสดนะครับไปใส่ที่ตู้นะครับผมแล้วก็กรอกหมายเลขบัญชีธนาคารนะครับแล้วก็ทำการฝากเงินสดได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้บัตร เอ ที เอ็ม นะครับผมแต่หลังจากวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับผมจะต้องทำการเสียบบัตร เอ ที เอ็ม นะครับหรือว่าบัตรเครดิตเข้าไปที่ตู้ ซี ดี เอ็ม เพื่อทำการยืนยันทุกครั้งด้วยนะครับผมซึ่งโครงการนี้นะครับเรียกว่าโครงการ ซี ดี เอ็ม เอ เอ็ม แอล โอ นะครับผมซึ่งจะเริ่มนะครับตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะครับผมสำหรับ ซี ดี เอ็ม เอ เอ็ม แอล โอ นะครับคำว่า เอ เอ็ม แอล โอ นะครับผมก็ย่อมาจากสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนั่นเองนะครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูคำถามและก็คำตอบสำหรับข้อสงสัยต่างๆเกี่ยวกับแนวทางสำหรับโครงการนี้กันนะครับผมว่าสำหรับคนที่เปิดบัญชีธนาคารออนไลน์นะครับผมหรือว่าคนที่ไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม เนี่ยจะต้องดำเนินการยังไงบ้างนะครับผมและถ้าหากเรามีบัตร เอ ที เอ็ม ของธนาคารอื่นๆเนี่ยเราจะเอาไปยืนยันตัวตนได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับทำไมถึงต้องมีการใช้บัตรเดบิตหรือว่าบัตรเครดิตในการยืนยันตัวตนก่อนทำรายการฝากเงินสดที่เครื่องอัตโนมัติทุกครั้งด้วยครับทำไมต้องใช้บัตรทุกครั้งเหรอครับผมเพราะว่าเพื่อเป็นการยกระดับความปลอดภัยในการทำธุรกรรมตามกฎเกณฑ์หน่วยงานปปงซึ่งลูกค้านะครับผมจะต้องทำการเสียบบัตรเดบิตหรือว่าบัตรเครดิตนะครับแล้วก็ใส่รหัสของผู้ฝากก่อนการฝากเงินสดที่เครื่องอัตโนมัติของทุกธนาคารนะครับตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะครับใช้บัตรอะไรในการทำรายการยืนยันตัวตนได้บ้างครับใช้ได้ทั้งบัตร เอ ที เอ็ม นะครับหรือว่าบัตรเดบิตหรือว่าบัตรเครดิตของทุกธนาคารนะครับไม่มีบัตรเดบิตหรือว่าเครดิตสามารถฝากเงินสดที่เครื่องอัตโนมัติ ซี ดี เอ็ม ของทุกธนาคารได้หรือไม่และหากฝากผ่านเครื่องไม่ได้จะให้ไปฝากที่ใดครับถ้าไม่มีบัตรเดบิตนะครับหรือว่าบัตรเครดิตนะครับจะไม่สามารถฝากเงินสดที่เครื่อง ซี ดี เอ็ม ได้นะครับผมแต่สามารถทำรายการได้นะครับผมโดยผ่านช่องทางสาขาธนาคารเท่านั้นนะครับผมหรือว่าการฝากเงินที่เคาน์เตอร์นั่นเองนะครับหากใช้บัตรเดบิตหรือว่าบัตรเครดิตยืนยันตัวตนไม่สำเร็จจะต้องทำยังไงบ้างครับให้ทำการติดต่อธนาคารเจ้าของบัตรนะครับ เป็นลูกค้าธนาคารอื่น ฝากเงินที่เครื่อง ซี ดี เอ็ม ได้หรือไม่ครับ สามารถทำรายการฝากเงินได้นะครับผม โดยการใช้บัตรเดบิตนะครับ หรือว่าบัตรเครดิตในการยืนยันตัวตนนะครับ แล้วใช้บัตรธนาคารอื่นทำรายการยืนยันตัวตน จะคิดค่าธรรมเนียมหรือเปล่าครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมในการใช้บัตรยืนยันตัวตนนะครับ ใช้บัตรธนาคารอื่นทำรายการยืนยันตัวตน และทำธุรกรรมฝากเงินไปยังบัญชีเงินฝากปลายทาง ซึ่งเป็นต่างธนาคารจะคิดค่าธรรมเนียมหรือเปล่าครับ จะมีการคิดค่าธรรมเนียมฝากเงินไปต่างธนาคารตามที่ธนาคารกำหนดนะครับ ใช้บัตรเดบิตหรือว่าบัตรเครดิตธนาคารยืนยันตัวตนที่เครื่อง ซี ดี เอ็ม สำเร็จ แต่เครื่องเกิดปัญหาขณะทำรายการฝากเงิน เงินไม่เข้าบัญชี ต้องแจ้งที่ใดครับผม ให้ทำการแจ้ง call center ธนาคารเจ้าของเครื่อง ซี ดี เอ็ม นะครับ ใช้บัตรเดบิตหรือว่าบัตรเครดิตธนาคารยืนยันตัวตนที่เครื่อง ซี ดี เอ็ม แล้วเครื่องยึดบัตรจะทำยังไงได้บ้างครับ ให้ทำการแจ้งไปที่สาขานะครับ แล้วก็ call center ของธนาคารเจ้าของเครื่อง ซี ดี เอ็ม นะครับ แล้วบัตรประเภทใดบ้างครับ ที่ใช้ในการยืนยันตัวตนครับ สำหรับบัตรเดบิต หรือว่าบัตรเครดิตของธนาคารที่สามารถใช้ในการยืนยันตัวตนได้นะครับผม ก็จะมีธนาคารกรุงไทยนะครับ ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับ ธนาคารทหารไทยธนชาตนะครับ ธนาคาร ยู โอ บี ธนาคารเกียรตินาคินนะครับ ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ธนาคารออมสิน แล้วก็ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ เครื่องอัตโนมัติประเภทใดบ้างครับ ที่จะต้องใช้บัตรในการพิสูจน์ตัวตนก่อนทำธุรกรรมด้วยเงินสดครับ จะมีเครื่องฝากเงินสดอัตโนมัตินะครับ หรือที่เรียกว่าเครื่อง ซี ดี เอ็ม นะครับผม แล้วก็จะมีที่เครื่องฝากถอนเงินสดอัตโนมัติ ซี ดี เอ็ม เอ ที เอ็ม นะครับ ธุรกรรมฝากเงินสดประเภทใดบ้างครับ ที่ต้องพิสูจน์ยืนยันตัวตนครับ ก็จะมีฝากเงินสดเข้าบัญชีภายในธนาคารนะครับ แล้วก็ฝากเงินสดเข้าบัญชีธนาคารอื่นนะครับ หากเกิดปัญหาระหว่างการฝากเงินสด หน้าจอจะแสดงข้อความอย่างไรบ้างครับ จะแสดงข้อความดังนี้นะครับผม ธนาคารเจ้าของบัตรปฏิเสธการทำรายการ โปรดติดต่อธนาคารเจ้าของบัตรนะครับ เครื่องที่เสียบบัตรประชาชน สามารถใช้บัตรประชาชนแทนบัตรเดบิตได้หรือไม่ครับ ในปัจจุบันนะครับผมเครื่องฝากเงินอัตโนมัติของธนาคารนะครับ ยังไม่สามารถฝากเงินโดยการใช้บัตรประชาชนได้นะครับ บัตรเดบิต หรือว่าบัตรเครดิตที่หมดอายุ สามารถใช้ทำรายการฝากเงินสดที่เครื่องอัตโนมัติได้ไหมครับสำหรับบัตรที่หมดอายุนะครับผมจะไม่สามารถทำธุรกรรมได้นะครับ และในกรณีที่ผมนะครับผมต้องการจะฝากเงินสดนะครับ แต่ว่าในช่วงนั้นเนี่ยธนาคารปิดทำการอยู่ และผมเนี่ยไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม หรือว่าไม่มีบัตรเครดิตนะครับผม และต้องการจะฝากเงินน่ะ ก็เลยเดินทางไปฝากเงินที่ เซเว่น อีเล เว่นนะครับและมีค่าธรรมเนียมในการฝากเกิดขึ้น ทางธนาคารจะมีแนวทางการช่วยเหลืออย่างไรบ้างครับสำหรับท่านใดนะครับที่ไม่มีบัตรเดบิตนะครับผมหรือว่าบัตรเครดิตนะครับก็จะไม่สามารถทำธุรกรรมได้นะครับผมและถ้าหากไปฝากเงินผ่านทางตัวแทนธนาคารนะครับผมก็ให้ทำการแสดงบัตรประจำตัวประชาชนนะครับแล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมตามปกตินะครับสุดท้ายนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ และก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Play Channel นะครับผม ส่วนท่านใดนะครับที่มีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ สามารถพิมพ์สอบถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ